สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ อุ้มฆ่าหนุ่มหัวไทรทิ้งหมกสวนปาล์มตำรวจคาดปมหักหลังเร่งสอบหวั่นโยงคดีฆ่า4 ศพหลายเดือนก่อนนะครับ เมื่อเวลา 08.00 น.วันที่ 7 พฤศจิกายน 58 ร้อยตำรวจเอกสุกมล สุรีดำรงวุฒินะครับพนักงานสอบสวนสภ.เชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุพบศพคนถูกฆ่าตายที่ริมถนนข้างสวนปาล์มน้ำมัน หมู่ 2 ตำบลบ้านกลางอำเภอเชียรใหญ่ รับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บัญชาทราบตามลำดับขั้นจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวัฒนาประสมทรัพย์ผู้กำกับการสภ.เชียรใหญ่ พันตำรวจโทนิวัฒน์คงด้วงรองผู้กำกับการสืบสวนนำกำลังตรวจ ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน พร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงครับรุดไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุพบ ศพผู้ตายทราบชื่อคือนายประพันธ์จุนทองใส อายุ 33 ปี อยู่บ้านเลขที่ 803 หมู่ 9 ตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นลูกโม่ไม่ทราบขนาดเข้าที่ลำตัว 5 นัดกระสุนทะลุทุกนัด ศพเริ่มแข็งคาดว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ มาแล้วประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยต่อสู้แต่อย่างใดนะครับเชื่อว่าคนร้ายน่าจะลงมือฆ่านายประพันธ์มาจากที่อื่นแล้วนำศพไปทิ้งในที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งเป็นที่เปลี่ยวห่างไกลบ้านเรือนชาวบ้านครับจากการสอบสวนว่า ทราบว่านะครับก่อนพบศพมีเจ้าของสวนปาล์ม ดังกล่าวเดินมาดูสวนปรากฏว่าเห็น ร่างของนายประพันธ์ถูกฆ่าตายอยู่ริมถนนจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบในเวลาต่อมาเบื้องต้นทางตำรวจเชื่อว่าคนร้ายไม่ต่ำกว่า3 คน ได้ล่อลวงหรืออุ้มนายประพันธ์ มาจากที่อื่นเพื่อตกลงปัญหาบางอย่างกันครับแต่ตกลงกันไม่ได้ คนร้ายจึงได้ลงมือสังหารนายประพันธ์ก่อนจะนำศพไปทิ้ง ในจุดเกิดเหตุกระทั่งมีคนมาพบศพในเวลาต่อมา ส่วนสาเหตุการตายทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการหักหลังหรือ ขัดผลประโยชน์ในธุรกิจผิดกฎหมายบางอย่างและโกรธแค้นส่วนตัว ซึ่งจะได้สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานหาสาเหตุที่ชัดเจน เพื่อติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ วันเดียวกันพันตำรวจเอกวันชัยเอกพรพิษ ผู้กำกับการภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมพันตำรวจเอกอนุชนชามาศ รองผู้กำกับการนะครับพันตำรวจเอกชาวินบุญประดิษฐ์ผู้กำกับการ กองกำลังชุดสืบสวนนะครับ และนายตำรวจเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์คดีฆ่าผู้อื่น เนื่องจากในช่วง1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุฆ่ากันตายในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อย่างต่อเนื่องนะครับจึงประชุมเพื่อร่วมกันวางแผนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดกวดขันเกี่ยวกับ อาวุธปืนพร้อมสั่งการให้ชุดสอบสวนในแต่ละพื้นที่เร่งสืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนและส่งกำลังนปภ.ลงพื้นที่ ร่วมสืบสวนคลี่คลายคดีด้วยนะครับ